เมื่อไปดูเรื่องของผลงานทั่วไปของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริค เทน ฮากในฤดูกาลนี้เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสุดๆนะครับว่าพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ดี ประตูของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟในเกมกับลูตันทาวน์ทำให้พวกเขานั้นชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้จาก สี่ถึงห้า นัดหลังสุด ถือเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ นอกจากนั้นพวกเขายังคงเก็บคลีนชีทในลีกสูงสุดติดต่อกันได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนู่นเลยทั้งๆที่มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พวกเขานั้นแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลศูนย์ต่อสามด้วยสกอร์เท่ากัน และมาโดน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทุบกลับมา และกำลังจะโบกมือลายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมกับตกรอบคาราบาวครับ ในช่วงเวลาแบบนี้เมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในโอลด์แทรฟฟอร์ดพวกเขาขึ้นมาอยู่ในอันดับ หก ของตารางได้สำเร็จ แต้มห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์ไม่ไกล ห้า คะแนน และช่วงเวลาฟีฟ่าเดย์แบบนี้ก็มีข่าวลือว่าทีมกำลังจะประกาศการเข้ามาเป็นผู้บริหารคนใหม่ของเซอร์จิมแรดคลิฟเช่นเดียวกับเซอร์เดลเบรลสฟอร์ดอดีตผู้อำนวยการของ British Cycling ผู้ซึ่งถูกคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างใหม่ของทีม แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งที่ต้องพึงระวัง พวกเขาอาจจะดูดีทางด้านภาพรวม แต่เนื้อในของการแข่งขันนั้นต้องยอมรับว่าเทนฮากยังไม่ได้ทำอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน ปัญหาในการเล่นยังมีอยู่ชัดเจน การชนะลูตันทาวน์หนึ่งต่อศูนย์คือ สาม คะแนน แต่มันเป็น สาม แต้มที่ไม่มีคุณภาพเอาเสียเลย อาการบาดเจ็บยังคงเป็นปัญหาของทีมต่อไป เมื่อคริสเตียน เอริคเซ่นและราสมุส ฮอยลุนคือ สอง คนล่าสุดที่โดนเปลี่ยนออกด้วยเรื่องนี้ทำให้เกมรุกของแมนยูยังคงมีปัญหาต่อไปโชคยังดีอยู่บ้างนะครับที่ช่วงนี้เข้าสู่โปรแกรมทีมชาติพอดิบพอดีทำให้เทนฮากมีพื้นที่หายใจบ้าง และก็ถึงเวลาที่สโมสรจะได้เน้นไปที่การรำลึกถึงการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันรวมถึงการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร และทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ได้หรือไม่ การได้พักหายใจหนึ่งเฮือกของเทนฮากและลูกทีมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทีมได้หรือไม่ เทนฮากขอไม่เสี่ยงที่จะแพ้ในเกมกับลูตันทาวน์ทีมของกุนซือชาวดัชมีโอกาสทำประตูเหน่งๆในครึ่งแรกอยู่บ้าง โดยเฉพาะลูกที่ใกล้เคียงที่สุดอย่างการชาร์จจ่อๆของราสมุส ฮอยลุนแต่ก็ถูกปฏิเสธการเป็นประตูเพราะยิงไปติดผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ แนวรุกของแมนยูไนเต็ดยังคงมีปัญหาบรรดากองหน้ารวมถึงปีกของทีมยิงรวมกันได้เพียงแค่หนึ่งประตูในลีกผ่านมาแล้ว สาม เดือนพวกเขายังทำได้แค่นี้มันเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆนะครับและแม้ว่าทีมจะต้องการโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงในเกมรุกแต่เทนฮากก็ไม่ได้เลือกที่จะเสี่ยงแดนสูงนะครับเพื่อเอาประตูในเกมนี้ขนาดนั้นแต่การให้สัมภาษณ์ของเขาเราสร้างโอกาสได้มากมายและน่าจะทำให้อะไรมันง่ายขึ้นหากเราทำประตูได้ในครึ่งแรกผมเห็นโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่ ครั้งถ้าคุณได้ประตูในครึ่งแรกคุณจะได้โอกาสที่สองและมันจะง่ายขึ้นผมบอกพวกเขาในช่วงพักครึ่งว่าเราจะไม่เสี่ยงถ้าคุณนำตัวเองดันสูงโอกาสที่จะยิงได้ก็จะสูงขึ้นแต่ด้วยโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นแบบนั้นมันควรจะต้องเป็นประตูเราต้องเจาะตะข่ายให้ได้นั่นอาจจะมองได้ว่าเทนฮากยังคงมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วทีมจะยิงได้แต่ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเสี่ยงกับการโหมบุกอย่างหนักมากนักเพราะถ้าพลาดท่าโดนสวนขึ้นมาอาจถึงขั้นที่ทำให้ทีมแพ้ไปเลยก็ได้มันเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าทีมคุณมีปัญหาไม่ใช่แค่เกมรุกเกมรับเองก็มีโอกาสที่จะเสียประตูเช่นกันการโดนโคเปนเฮเกนที่ใครๆก็รู้ว่าอ่อนชั้นกว่ายิงประตูได้ถึงสี่ลูกไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับแฟนบอลชาวไทยหลายๆคนอาจจะมองว่าแฮร์รี่ แม็คไกวร์กลายเป็นตัวแบกของทีมในเกมรับและกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีซึ่งถ้าเรามองกันอย่างตรงไปตรงมามันดีขึ้นขนาดนั้นจริงๆหรือไม่หรือจริงๆแล้วเขาก็แค่ไม่มีข้อผิดพลาดพร้อมกับส่วนอื่นๆของทีมนั้นมันน่าด่ามากกว่านะครับเขาเลยได้รับคำชมเป็นสิ่งปลอบใจ เพราะในเกมกับโคเปนเฮเกนเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับการเสียสี่ลูกเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ผิดพลาดโดยตรงเมื่อเทียบกับดิโอโกดาโลแต่นั่นก็ต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารหรือการยืนตำแหน่งกับการเสียประตูทั้งสี่ประตูนอกจากนั้นการขึ้นเกมที่ไร้มิติของเขาในเมื่อแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมที่เล่นบอลแบบบิวอัพตั้งแต่ผู้รักษาประตูหรือในช่วงหลังจะเริ่มเป็นบอล direct มันก็ไม่มีประสิทธิภาพซึ่งจุดกำเนิดก็มาจากแดนหลังจากเซนเตอร์แบ็กอย่างเขานั่นเอง ปัญหาอาการบาดเจ็บยังกัดกินต่อไปปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นสำคัญมันทำให้ทีมนั้นยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันในซีซั่นนี้ด้วยการที่ลุค ชอว์ ลิซานโด มาร์ติเนซหายไปทำให้เทนฮากไม่มีตัวเลือกในแดนหลังมากพอโดยเฉพาะแบ็กซ้ายที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ทีมก็ขาดผู้เล่นตัวใหม่ที่ย้ายเข้ามาไม่ว่าจะเป็นราสมุส ฮอยลุนหรือโซฟิยานอัมราบัตรวมถึงเมสันเมาส์ที่เจ็บไปช่วงหนึ่งราฟาเอล วารานก็ต้องพักและน่าทำให้เขากลับมายังไม่แข็งแกร่งได้เหมือนเดิมในเกมกับลูตันทาวน์แบ็กขวาที่ฟอร์มดีอย่างอารอนวานบิซาก้าที่เพิ่งหายเจ็บยาวกลับมาก็นำมาป่วยอีกทีมยังไม่เคยมีตัวผู้เล่นครบครันให้เทนฮากเลือกหยิบใช้ได้ตามสถานการณ์ได้เลยภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เทนฮากต้องเจอกับอาการบาดเจ็บของทั้งเอริคเซ่นและฮอยลุนในเกมล่าสุดซึ่งไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรคุณคงไม่อยากเสียนักเตะคนไหนไปในฤดูกาลนี้มีอาการบาดเจ็บมากมายเราพูดถึงมันหลายครั้งระดับรูทีนในทีมของคุณและรูปแบบการเล่นเทนฮากกล่าวหลังเกมในตอนนี้กับลาสมุดผมยังพูดอะไรไม่ได้เพราะผมเองก็ยังไม่รู้เราต้องทำการประเมินและรอดูว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคริสเตียนเองก็เช่นกันถ้าจะค่อนขอดว่าเอาเรื่องอาการบาดเจ็บมาอ้างว่าทำให้ฟอร์มไม่ดีก็ต้องยืดอกยอมรับนะครับเพราะใครๆก็รู้ว่าแมนยูไนเต็ดนั้นไม่ได้เป็นทีมที่สมบูรณ์แบบอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีทางที่คุณจะใช้ตัวสำรองแล้วทำได้ดีเหมือนตัวจริงเพราะถ้าเป็นแบบนั้นได้เมื่อไหร่แมนยูจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ไปตั้งนานแล้วนะครับแต่การบาดเจ็บมันทำให้ฟอร์มของทีมแย่ลงแบบพลิกฝ่ามือขนาดนี้มันก็ดูจะเกินไปหน่อยเช่นกันและการบาดเจ็บเพิ่มเติมกับผู้ที่กลับมาแล้วอีกครั้งมันเป็นปัญหาภายในที่พวกเขาต้องจัดการให้ได้เรื่องความล้าของร่างกายก็เช่นกันนักเตะแมนยูหลายๆคนโดยเฉพาะพวกที่อยู่กับกุนซือคนก่อนมามีความเข้มข้นในการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรเมื่อความฟิตของร่างกายต่ำความฟิตของจิตใจก็ต่ำไปด้วยการเล่นมันจะดูตื้อๆตันๆติดๆขัดๆไปหมดการได้พักในช่วงเบรกทีมชาติซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้พักจริงๆหรือไม่เพราะบางคนยังต้องไปแข่งขันกับทีมเช่นเดิมแต่อย่างน้อยพวกไม่ติดทีมชาติก็น่าจะได้พักเหนื่อยกันบ้าง มีจุดที่ต้องยอมรับในการตัดสินเมื่อกลับมาจากพักเบรกทีมชาติ เอริค เทน ฮากจะต้องนั่งชมมนต์อัศจรรย์ในเกมกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คหลังจากโดนแบนหนึ่งเกมโทษฐานสะสมใบเหลืองครบสามใบเขาโดนใบเหลืองในช่วงท้ายเกมกับลูตันทาวน์ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นสักเท่าไหร่แต่เทนฮากก็มองในแง่บวกพร้อมพูดติดตลกเล็กน้อยว่าเขาไม่ต้องปรับเงินตัวเองเพราะกฎนั้นใช้กับการโดนใบแดงเท่านั้นอย่างไรก็ตามเขาก็ยอมรับว่าจำเป็นจะต้องเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้มันชัดเจนมากผมมองเห็นและเห็นได้ชัดว่ามันเป็นบอลของเราแต่มีจุดหนึ่งที่คุณต้องยอมรับการตัดสินนั่นคือสิ่งที่ผมควรทำมันจะเป็น Talk of the Town แน่หากเทนฮากไม่ได้คุมทีมข้างสนามในเกมทอฟฟี่แล้วทีมนั้นเกิดเล่นดีแบบผิดหูผิดตาขึ้นมาเชื่อว่าบรรดาสื่อ gossip ต้องเอาไปเล่นประเด็นนักเตะอาจจะมีปัญหากับกุนซืออย่างแน่นอนเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินก็เป็นสิ่งที่มักจะออกตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ยุคของโอเลกุนนาโซชาที่ได้จุดโทษบ่อยๆจนทำให้กุนซือคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกออกมากดดันผู้ตัดสินว่าให้ง่ายเกินไปซึ่งหลังจากนั้นทุกๆอย่างก็ดูเหมือนจะยากขึ้นในทันที แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทีมไหนก็ต้องเจอนะครับกับการตัดสินในฤดูกาลนี้ซึ่งช่วงเวลาพักเบรกก็ไม่รู้ว่า พี จี เอ็ม โอ แอล จะไปพิจารณาตัวเองนำเรื่องเข้าที่ประชุมบ้างหรือไม่หรือก็ปล่อยปัญหาลอยตัวเมื่อมีเสียงจากแฟนบอลทีมต่างๆและตัวแทนจากสโมสรที่ออกมามากขึ้นก็ได้แต่หวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างกับการทำงานที่ไร้มาตรฐานของผู้ตัดสินพักเบรกทีมชาติหนนี้มันควรจะได้เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ทีมได้พักและได้แก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดปรับปรุงในส่วนที่ขาดหายได้แล้วและหลังจากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุดแล้วในพรีเมียร์ลีกแต่ละฤดูกาลมันเป็นช่วงเวลาที่เทนฮากได้ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำบ้างแต่ถ้าไม่อยากจมน้ำกลับไปอีกรอบเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาห่วงยางหรือชูชีพหรือไม่ก็พยายามตีขาเพื่อให้ตัวเองนั้นลอยได้ต่อไปโปรแกรมของแมนยูหลังจากนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับพวกเขายังมีคิวต้องไปพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลในลีกส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังต้องพบกับกาลาตาซารายและบาเยิร์นมิวนิกถ้ากอบกู้สถานการณ์โปรแกรมโหดเหมือนที่เชลซีทำได้สำเร็จในช่วงสองนัดที่ผ่านมาทิศทางของทีมก็จะไปในทางที่ดีขึ้นแบบมาริซิโอโปเชติโนที่กำลังได้รับคำชื่นชมอยู่ในขณะนี้แต่ถ้ายังออกทรงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็อาจจะต้องทำการเขาดาวนับถอยหลังรอวันที่เอริค เทน ฮากพ้นสภาพการเป็นกุนซือปีศาจแดงกันได้เลยเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยแหละครับจะเป็นบทพิสูจน์ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้หรือไม่และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์